สวัสดีคร
สวัสดีคัะ
บ ขอต้อนรับนะค่รับเข้าสู่รายการข่าว Mthai ข่าวภาคซ่าครับนะครับ
ซ่าค่ะ
รายการข่าวนะครับวาไรตี้นะที่มีครบรสทุกเรื่องราวเลยไม่ว่าจะเป็นซ่ามันสนุกสาระให้ความรู้อัปเดต
ค่ะ
gadget เทคโนโลยีต่างๆ ทั่วโลกมีหมดเลย
ถูกต้อง ทั่วทุกมุมโลกนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็พบกับแป้งแล้วก็พี่เต้นะคะ1 ชั่วโมงเต็มอิ่มนะคะ สองทุ่มครึ่งจนถึง สามทุ่มครึ่งนะคะ ที่นี่ZaaNetwork ของเรานะคะ
ถูกต้องครับวันนี้ครับเรามี topic SMS มาคุยกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตอนนี้กำลังบูมเลยเรื่องนี้
จริงๆ เราเคยพูดไปแล้วนะเรื่องนี้
จริงเหรอ
ในข่าวซ่าห้าอันดับ แต่ว่ามีท่านผู้ชมฮะแฟนคลับรายการเนี่ยเรียกร้องมา
สนใจ
บอกว่าอยากจะให้แบบ มา battle กันนี้นะอยากดีแต่ปากอยากได้เรื่องนี้มากเลยนะครับ
มาประชันกัน ค่ะ
เรื่องนี้นะก็คือเรื่อง คุณคิดยังไง
ค่ะ
กับราคาตั๋วหนังเนี่ยแพงไปไหม
แพงไปหรือยังไง
นะครับ ใช่ครับ
ส่งความคิดเห็นมาแชร์กันได้นะคะ 4825555 นะคะ
ครับมากไปกว่านั้นครับถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่ยังไม่เคยสมัครมาก่อนนะครับสมัครง่ายๆครับพิมพ์
ค่ะ
A ครับ 4825555 นะครับ10 ข้อความครับ10 บาทเท่านั้นนะครับข้อความ1บาทถูกมากๆนะครับถ้าเกิดว่าหมดนะครับเติมง่ายๆครับ B ครับ 4825556 ครับราคาเท่าเดิมเลยครับไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมทั้งสิ้นนะครับมากไปกว่านั้นถ้าเกิดอยากจะเห็นรูปถูกต้องไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
4825553 ครับ15 บาทเท่านั้นเองนะครับก็เห็นรูปกันได้แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะงั้นส่งกันเข้ามาเยอะเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยละกันนะคะ
ครับ
ใครที่คิดเห็นว่าเฮ้ยตั๋วหนังในสมัยนี้เนี่ยมันแพงไปหรือเปล่า มันคุ้มกันไหมนะคะ ส่งมาให้กำลังใจพวกเราได้ในช่วงที่2ของเราได้ทะเลาะกันอย่างแน่นอนวันนี้นะคะส่วนตอนนี้เข้าช่วงแรกของเราดีกว่ากับข่าวซ่า5 อันดับค่ะ
แน่นอนครับ 5 อันดับนะครับนี่เลยครับอันดับที่5ครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับชวนชมจันทรุปราคาเต็มดวงนะครับ16 มิถุนายนครับ
วันที่10
เมื่อกี้ผมพูดผิดไปหน่อย
ทำไมตื่นเต้น
ตื่นเต้นมันท
จันทรุปราคา
รุไปหน่อยนิดนึงนะฮะนี่เลยครับครั้งแรกในรอบ4 ปีนะครับเวลายาวนานกว่า3 ชั่วโมงครึ่งนะครับดร.สลันนะครับโปชยจินดานะครับรองผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับเปิดเผยว่าในวันที่ 16 มิถุนายน 2554 นี้นะครับจะเกิดปรากฏการณ์ จัน
ทะลุปราคา
ทรุปราคามันยากจังเลยอ่ะ
มันไม่ยาก
ทำไมมันรู้สึกยากจังเลยเนี่ยกับปากพี่เนี่ย
อ่ะลองพูดใหม่ลองพูดใหม่
นะครับเต็มดวงด้วยจันทรุปราคา
โอ้ยนี่เป็นมุกหรือว่าจริงเรื่องจริงคะเนี่ย
นะครับ เป็นทั้งมุกและเรื่องจริงด้วยตอนนี้มั่วกันไปหมดเลยนะครับ
พูดถึงเรื่องนี้ 16 มิถุนายนนี้ว่างั้น
เขาบอกว่าเป็นครั้งแรกนะที่เต็มดวงเลยนะครับในรอบ4
ค่ะ
ปีเนี่ยหลังจากเหตุการณ์เนี่ยที่เกิดครั้งล่าสุดเมื่อ3 มีนาคม 2550 นะครับเราก็จะได้เห็นกันอีกแล้วนะครับนี่เลยนะครับ
ตั้งหน้าตั้งตาคอย
ครั้งนี้เนี่ยดวงอาทิตย์โลกแล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยมาเรียงอยู่ในแนวเดียวกันนะครับเห็นกันชัดๆกันไปเลยใครมีกล้องก็รีบไปถ่ายรูปกันได้เลยนะฮะ
โอ้ อ๋อ ค่ะ16 มิถุนายนนี้ใช่ไหม
นี่เลยครับเวลาครับเวลาเขาบอกเลยนะครับเขาระบุมาแล้วว่าจะเกิดขึ้นในเวลา
กี่โมงกี่โมงคะพี่
01:22 น.
01:22 น.
37 วินาทีด้วย
โอ้โหคำนวณถึงระยะเวลาวินาทีขนาดนั้นเลย
เป๊ะมากๆครับเป๊ะมากๆนะฮะซึ่งดวงจันทร์เนี่ยจะเข้า
ได้เลย เดี๋ยวจะรอส่องดู
ช่วงบอกว่าเต็มดวงเนี่ยตั้งแต่เวลาตี 2 22 นาฬิกา 11 วินาทีนะครับถึงตี 4นะครับ3 นาที 22 วินาที
รอด้วยทั้งคืนเลยอย่างนี้
ใช่ฮะแต่ของแบบนี้ต้องรอดูนะต้องรีบเอากล้องไปถ่ายเพราะว่าถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยพี่ทุกครั้งเลยเดี๋ยวกระจายเดี๋ยวมีแบบพระจันทร์ดวงใหญ่มากใหญ่เท่าพระอาทิตย์
ตั้งแต่ตี 2ถึงตี 4เลย <laughs> ได้กว่าผิดปกติอะไรอย่างนี้
ก็ แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียวหาย ไปหาอะไรกินแป๊บเดียวก็หายละของแบบนี้ต้องนั่งดูเลยใครมีโต๊ะกลางโต๊ะนั่งกับแฟนสองคน
บ้านใครมีดาดฟ้า ดาดนอนมอง
นั่งดูเลยจับมือกันนั่งดูเลยคืนนั้นบอกแม่เลย
โรแมนติกมาก
ไปอยู่บ้านแฟนดูสุริยุปราคากัน
จันทรุปราคา
จันทรุปราคาโอ้ย
เฮ้ยตอนกลางคืน
มันเป็นมุกนะเป็นมุกมันเป็นมุกมันเป็นมุก
แต่แป้งเชื่อได้นะคะว่าในวันที่ 16 เนี้ยตอนที่มีจันทรุปราคาทุกคนต้องแบบว่าเปลี่ยนรูป
ครับ
status BB เป็นรูปดวงจันทร์
ถูกต้องครับ
โอเคมาต่อกันเลยดีกว่านะคะที่อันดับที่ 4 ค่ะพิสดารเมืองเบียร์จัดแข่งวิ่งถือถ้วยกาแฟหม้อซุปแล้วก็ถาดอาหารนะคะบรรดาบริกรนะคะเด็กยกกระเป๋าลูกจ้างโรงผลิตเบียร์นะคะหรือแม้กระทั่งคนครัวทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยนะคะได้เข้าร่วมการแข่งขันวิ่งวิบากวิ่งลำบากนะคะอันนี้ต้องเป็นลำบากแหละไม่ใช่วิ่งวิบากวิ่งลำบากในมหกรรมเวเตอร์ดาร์บี้นะคะจัดขึ้นที่ถนนคูเฟอร์สแตนดัมนะคะที่กรุงเบอร์ลินค่ะประเทศเยอรมันนะคะซึ่งเทศกาลนี้เนี่ย เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะคะเขาบอกว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 125 ปีของถนนสายนี้นะคะการแข่งขันวิ่งของเหล่าบริกรนะคะเขาเรียกว่าได้รับความนิยมนะคะในช่วงทศวรรษที่ 1950 นะคะแล้วก็กติกาสำคัญใน ประเพณีนี้เนี่ยคือผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจะต้องถืออุปกรณ์ของแต่ละอาชีพของแต่ละคนเนี่ยนะเดินแล้วก็วิ่ง
โอ้
เช่น บริกรชายต้องถือถาดอาหารค่ะ ส่วนบริกรหญิงเนี่ยให้ถือถาดกาแฟนะคะ พ่อครัวนี่ถือถ้วยซุปค่ะ แล้วก็เด็กยกกระเป๋าเนี่ยแบกกระเป๋า เป็นต้น ใครแบบว่าประกอบอาชีพอะไรก็ยกอันนั้น
ถ้าเกิดขับรถเมล์ทำไงฮะ
ก็แบกรถเมล์วิ่ง
โอ้โห
ไม่ใช่นะคะ อันนี้เขา เป็นเทศกาลของนี่ของเมืองเบียร์เขาลงไอเกี่ยวกับ
คือค่อนข้างหลอนนะครับวันนี้ค่อนข้างหลอนนิดนึงนะครับมา
ตกใจไหม ค่ะต่อกันเลยค่ะ
อันดับที่ 3บ้างครับชาวเน็ตด่ายับครับปล่อยเด็กดูแฟชั่นหวิวฮะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับก็คือเป็นแฟชั่นโชว์หนึ่งนะครับที่เป็นว่าผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวค่อนข้างจะเซ็กซี่หน่อย
ค่ะ ว่าหวาม
เดินโชว์กันนะครับแต่ปัญหาคือว่ามันมีคลิปออกมาที่หลุดออกมาว่าเนี่ยมีเด็กเนี่ยนั่งดูอย่างนี้เลย
ตามภาพนี้ใช่ไหม นั่งจ้องเลย
นั่งเรียกว่านั่งจ้องจำนวนมากนะฮะเป็นเด็กหญิงเด็กชายเด็กเล็กๆเนี่ยนั่งดูกันแบบอมนิ้วด้วยดูดนิ้วด้วยดูดนิ้วอมแบบสบายใจ เหมือนแบบสนุกอ่ะนะฮะเขาเลยมาบอกว่าเฮ้ยมันสมควรแล้วเหรอที่เนี่ยเป็นแบบชุดชั้นในเนี่ยแล้วมีเด็กเนี่ยมานั่งดูกันอยู่ขอบเวทีอย่างใกล้ชิดเนี่ยโดยที่พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่ได้แบบถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยเป็นเราเนี่ย
อืม โอ้โห ตีตี
ไม่ตีของพี่เนี่ยเข้าไปดูหนังเนี่ยนะ จูบเมื่อไหร่เนี่ยโดนปิดตาละโดนปิดตาละ
อืม อ๋อเข้าใจเข้าใจ
ทุกคนจะโดนปิดตาหมดสมัยพี่นะแต่เนี่ยบอกว่าเนี่ยลองดูนะครับคุณพ่อเนี่ยอุ้มอยู่ข้างหน้าคุณแม่อุ้มอยู่ข้างหน้าเด็กนั่งดูนั่งมองกันเป็นมีฝรั่งทั้งคนจีนทั้งและฝรั่งเนี่ย
เออ ค่ะเดินแฟชั่นโชว์
มันก็เลยแบบว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าชาวเน็ตบอกว่าเฮ้ยมันไม่เหมาะสมเลยนะเนี่ยก็เลยแบบว่าวอนผู้จัดงานเนี่ยบอกว่าเฮ้ยแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยคือช่วยปลูกฝังวัฒนธรรมดีๆเนี่ยให้กับเด็กหน่อย อะไรแบบนี้ครับ
อืมเพราะเด็กจะซึมซับอะไรแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆก็ไม่สมควรใช่ไหม
มันจะไม่ค่อยดีฮะ
มันเร็วไปหน่อยว่างั้น
คือเอาว่าเอาอธิบายเข้าใจดีกว่าว่ามันอ๋อมันเป็นอย่างนี้นะลูกมันก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าพาเขาไปดูให้เขากลายเป็นเรื่องปกติเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นแบบว่าไม่เห็นแปลกอะไรเลยเอาว่าเดี๋ยวโตขึ้นแล้วแต่งตัวอย่างนี้ทำไงล่ะ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องโอเคนะคะต่อกันเลยที่อันดับที่2ค่ะฟ้าผ่ากลางภูเขาไฟในชิลีสวยงามมากแต่น่าสะพรึงกลัวค่ะสำนักข่าวต่างประเทศนะคะเขาได้มีการเผยภาพอันน่าทึ่งนี้นะคะหลังจากที่เกิดภูเขาไฟ ปูเยฮิลนะคะทางตอนใต้ของชิลีเนี่ยเป็นการระเบิดครั้งแรกในรอบ50ปีนะคะ
โห
เมื่อวันที่5มิถุนายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ หลังจากเกิดระเบิดดังกล่าวนะคะทำให้ก๊าซเนี่ยพุ่งสูงกว่า10กิโลเมตรเลยนะคะพี่เต้ โดยมีทั้งช่างภาพนี่เป็นแสงไฟเห็นไหม
โห
มีทั้งช่างภาพมืออาชีพแล้วก็ช่างภาพมือสมัครเล่นนะคะเขาเรียกว่าบันทึกภาพแสงไฟที่เกิดจากการฟ้าผ่าในก้อนเมฆเนี่ยที่เขาเรียกว่าเมื่อกี้เห็นภาพแล้วสวยงามมากแต่นะมีแต่แฝงด้วยความน่าสะพรึงกลัวมากเลยนะคะ
อืม ครับ อืมนั่นสิ
นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า volcanic lightning นะคะซึ่งแตกต่างจากฟ้าผ่าทั่วๆไปก็คือว่าเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องเป็นห่วงสั้นนะคะเพียงแค่ไม่กี่มิลลิวินาทีนะคะแล้วก็หากหินภูเขาไฟเนี่ยเขาเรียกว่ามีความต้านทานไฟฟ้าสูงเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปรากฏการณ์เนี่ยมันก็จะมีมากขึ้นนะคะ
อืม
ผู้คนแถวนั้นเนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
3,500 คนเขาประกาศเตือนแบบว่าให้อยู่แต่ในบ้านห้ามออกไปไหนเพราะว่าเถ้าถ่านที่มันลอยเห็นไหมเห็นควันเมื่อกี้ป่ะมันจะลอยเข้าอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ คือมันค่อนข้างน่ากลัวมากนะเนี่ยไม่ดูมันคือเป็นผมผมก็กลัว
ต้องอยู่ในบ้านตลอด มันสวยนะคือเมื่อกี้เห็นแบบไฟแรกไปมันก็สวยดีนะแต่มันน่ากลัวนะ
เออ อืมอืม ครับมาถึงอันดับที่หนึ่งบ้างครับ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่แปลกอีกแล้ว
ทำไมคะ
นะครับเป็นเรื่องที่แปลกแล้วแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่น่าภูมิใจเช่นเดียวกันนะครับสื่อนอกเนี่ยตีข่าวครับพ่อค้าไก่ทอดมือเหล็กที่จังหวัดเชียงใหม่
อ่า อ่า คือเขาใส่เหล็กที่มือทอด
ไม่ใช่
ตะหลิวเหล็ก
ไม่ใช่
ยังไงคะ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับมีคนไทยครับนี่ครับได้รับรางวัลกินเนสบุ๊กนะฮะนี่ไม่ได้ยำไก่นะไม่
เฮ้ย อันนั้น มือปลอม
ได้หมักไก่นะนี่อยู่ในกระทะร้อนๆแล้วใช้มือเนี่ยไปคน
ในกระทะเหรอคะ อ๋อ
เหมือนเป็นตะหลิวให้ไก่สุกนะฮะ
เฮ้ยพี่ดูดิ
ชายคนนี้เนี่ยก็คือนายขันนะครับตรีฉันนะครับพ่อค้าไก่ทอดมือเหล็กแห่งจังหวัดเชียงใหม่
อ๋อ
นะครับ ใช้มือเปล่าเนี่ยหยิบไก่จากกระทะใช้คนเป็นตะหลิวเนี่ยโดยที่มือไม่เป็นไรเลย
เริ่มอ๋อเริ่มอ๋อ เฮ้ย น้ำมันเดือดมาก
มือเนี่ยแค่มีอาการแดง
อื
เท่านั้นเองนะครับแค่แดงเท่านั้นเอง
ม
เขาเนี่ยอายุ 50 ปีเนี่ยแล้วเขาก็กล่าวอีกว่าตอนนี้นี่เขาสามารถที่จะผัดข้าวนะฮะทอดไก่และทำทุกอย่างได้ด้วยมือเปล่านะฮะ
เก๋มาก
แม้ว่าจะจุ่มมือลงไปในน้ำมันที่แบบร้อนจนเดือดถึงที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรเลยไม่ได้มีแผลผุพองไม่ได้มีอะไรแค่รู้สึกว่ามันร้อนแล้วก็เกิดอาการแดงไม่ได้มีพองและไม่ได้มีรอยไหม้ใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งคนที่มาซื้อไก่เนี่ยเขาก็ต่างทึ่งในความประหลาดซึ่งทำให้เขาเนี่ยขายดีขึ้นเรื่อยๆเป็น
มือไม่สุก อ่า
Talk of the Town ไปเลยว่ามาเชียงใหม่ต้องมาหาพ่อค้าคนนี้
อืม อืมใช่แล้วเขาบอกว่าในความประหลาดเนี่ยนะเริ่มต้นไปเมื่อ7
ครับ
ปีที่แล้วนะคะขณะที่เขาเนี่ยกำลังทอดไก่ตามปกติเนี่ยมีมะม่วงค่ะ
อ่ะ
ตกลงมาใส่กระทะแล้วแบบน้ำมันกระเด็นอ่ะคือมันกระเด็นโดนแบบโดนทั้งศีรษะโดนแขนโดนหมดเลยเพราะว่ากระทะเมื่อกี้เห็นไหมคะว่ามันใหญ่มากพอเวลามีของตกมามันก็แบบสาดใส่เราแล้วเขาเป็นอะไรรู้ไหมคือจริงๆแล้วคือเขาต้องบาดเจ็บสาหัสค่ะคุณผู้ชมแต่เขาเป็นแค่แบบแดงแบบแค่แบบเป็นรอยแดงคือมันก็แบบไม่สุกไม่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยหลังจากนั้นเขาก็เลยแบบ
อ่ะ อ่ะ เออ
เออลองดูลองแบบลองทอดคือเขาขายไก่อยู่แล้วไงเออจะบอกว่าเป็นคนเชียงใหม่ค่ะ
ก็ทานเหมือนกัน
ก็เคยไปใช้แบบว่าซื้อ
อ่า มันเค็มกว่าเดิมไหมมันเค็ม
อืม ไม่มันไม่ได้เค็มกว่าเดิมคือร้านของคุณลุงคุณพี่เขาเนี่ย
พิเศษไหมหนังพี่เขาอร่อยไหม อ่ะ
อยู่ใกล้ๆกับเทคนิคที่เชียงใหม่เรียนเทคนิคช่างเรียนช่างแต่ว่าที่ไปเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วคือเขาเคยออกรายการหลายรายการเหมือนกันนะเมื่อก่อนเออเราก็เลยลองไปดูตอนนั้นเราเรียนอยู่มปลาย
อ๋อ อ๋อ เขามีชื่อเสียงอยู่แล้ว
ใช่
คือจริงๆเนี่ยพอฟังแล้วเนี่ยนะคือผมค่อนข้างที่จะคือใน Guinness Book เนี่ยเขาจะแบบว่ามีแบบว่าไปแบบทำลายสถิติกันไป
อืม
break through สถิติกันอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบว่าเป็นเรื่องปกติกันที่คนจะตั้งแบบว่าเฮ้ยคนนี้ทำได้ฉันจะไปเอาสถิตินี้บ้างทำให้ได้ดีกว่าแต่ผมมั่นใจว่าสถิตินี้เนี่ยไม่มีใครแบบว่า
อืม อืม ทำไมคะ
มันเลียนแบบแน่ๆก็นี่ไงครับเอาทนองศาความร้อนเอามือไปเป็นเนี่ยไปทอดไก่ได้ในองศาที่ทำให้
คุณพี่ เขาทำอะไรคะลง Guinness Book อืมนี่เลย
อาหารสุกเนี่ยคิดดูสิ
เขาบอกว่าได้บันทึกสถิติไว้ว่าสามารถหยิบไก่ 20 ชิ้นขึ้นจากกระทะที่น้ำมันร้อนสูงถึง 480 องศาภายใน 1 นาที
480 องศาเซลเซียสเนี่ย
1 นาที 20 ชิ้น
เฮ้ยโอ้โหมันไหม้ได้เลยนะคงไม่มีใครไปนั่งฝึกอะยกเว้นพวกแบบจอมยุทธเส้าหลินเนี่ย
ใช่ คือ
ที่แบบฝึกกับเกาลัดทอดอะ
ไปเห็นมันด้วยตัวเองแล้วไง
อ่ะ
ตอนแรกเนี่ยไม่ได้เชื่ออะไร แต่พอเห็นปุ๊บเขาเอามือเนี่ยนะแบบทอดแบบเฮ้ยสบายใจอ่ะมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะพอมันสุกก็หยิบมา
อ่ะ
คือเราก็ไปซื้อแล้วก็ โอเคกินกินก็ได้
ฮะ
มันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบแปลกดีแล้วก็น่าภาคภูมิใจด้วยเพราะตอนนี้ลง Guinness Book แล้วใช่ไหมก็ดีใจกับพี่เขาด้วยนะคะความภาคภูมิใจ
เออ ก็งี้ครับ อันนี้ละกันบอกว่าดีใจด้วยจริงๆที่แบบว่าเป็นคนไทยคนหนึ่งที่สร้างชื่อเสียงให้แก่ประเทศชาติเราเนาะแล้วก็ทำให้ผมว่าต้องมีส่วนช่วยการท่องเที่ยวด้วยแหละ
อืม ค่ะ เออ
ฝรั่งมาเชียงใหม่ต้องไปทานที่ร้านนี้ไก่ทอดมือเหล็ก
ไก่ทอดคุณลุงคนนี้อืม
แต่ว่าเด็กๆครับอย่าไปเลียนแบบเด็ดขาดนะฮะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เนี่ย
ความเป็นความสามารถเฉพาะบุคคลเท่านั้นนะคะ
อันตรายมาก อันตรายมากครับน้องจะ มือน้องจะไหม้อะฮะแน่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 ฮะ
<laughs> มือน้องจะสุกแล้วน้องก็จะ
จะสุกค่อนข้างหอมถ้าเกิดมันไม่ใช่แล้วฮะ
กิดกัดกินมือตัวเอง <laughs> โอเค
ไม่
ฝากด้วยแล้วกันนะคะน้องๆหนูๆ
นะครับฝากด้วยอย่าเลียนแบบครับ
ค่ะ
นะครับเอาละช่วงหน้านะครับย้ำ SMS นะครับ ตั๋วหนังนะครับแพงเกินไปหรือไม่นะครับส่งความคิดเห็นมาคุยกันนะครับเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะฮะเรามา battle กันแน่ๆอ่ะ
ได้เลยตอนนี้ถ้าใคร SMS กันหน่อย
SMS หน่อย
สวัสดี
ข้าวหอมพี่เพนพี่เฟยกี้ตูนซ่า
พี่แป๊ะพี่เคการ
คุณแป๊ะพี่เค พี่นินะครับสวัสดีครับทักทายทุกคนเลยน้องเรนโบว์ด้วยโซดาหวาน
ค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
ครับ ละช่วงหน้านะอย่าลืมส่ง SMS มา topic วันนี้
ถูกต้องเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยช่วงอย่าดีแต่ปากของเรานะคะได้พูดคุยกันอย่างแน่นอนตอนนี้พักสักครู่ค่ะ
Battle